สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซักติดแบงค์นะครับ เมื่อวานนี้ก็คงจะ happy กันไปนะครับ วันนี้มาว่ากันต่อนะครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาในค่ำคืนวันนี้นะครับ เป็นเกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ระหว่างชาตันเจอกับมินวอลนะครับ ชาตันนั้นอยู่อันดับที่ 18 ของตารางนะครับ 3 นัดหลังนั้นเล่นได้ดีมากๆนะครับ เก็บมา 7 แต้มเลยนะครับ ชนะฮัน 1-0 ชนะควีนพาร์ค 1-0 แล้วก็นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอคาร์ดิฟ 0-0 นะครับในขณะที่มินวอลเองนั้น แพ้ดาร์บี้ 2-3 นะครับ เสมอบาร์นสลีย์ 0-0 แล้วก็นัดล่าสุดเสมอโซนซี 1-1 นะครับเรียกว่าฟอร์มของชาตันนั้นดีทีเดียวนะครับ 3 นัดเก็บมา 7 แต้มเต็มนะครับ ไม่แพ้ใคร มีโอกาสที่จะอยู่รอดปลอดภัยเยอะทีเดียวนะครับ วันนี้ชาตันมีปัญหา 1 จุดนะครับ ก็คือเกมรุกนะครับโทเมอร์อาเมดนั้น มีอาการบาดเจ็บรบกวนลงสนามไม่ได้นะครับ อีกคนหนึ่งก็คืออดัมแมทธิวนะครับวิงแบ็กตัวเก่งซึ่งวันนี้ก็มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ ไม่น่าจะผ่านความฟิตลงสนามได้นะครับ ส่วนมินวอลทีมเยือนนะครับ วันนี้มาเต็มทัพนะครับ ตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ ในรุกนั้นมี แมตต์สมิธนะครับ มีเจสวอลเลตแล้วก็มีเมสันเบนเนตนะครับ เล่นเป็น3ประสานในแนวรุกนะครับ คู่นี้แนะนำให้เชียร์มินวอลนะครับ เรทเปิดมาเอามินวอลต่อ 0.25 นะครับ ทีมเยือนนั้นหากชนะในวันนี้มีโอกาสที่จะ ทำอันดับติดโซนเพลย์ออฟค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับดังนั้นวันนี้กัดฟันเชียร์มินวอลครับ ผมเชื่อว่าทีมเยือน ซึ่งแนวรุกพร้อมกว่าครบกว่านะครับ บวกกับเจ้าถิ่นนั้นไม่มีโทเมอร์อาเมดนะครับตัวยิงตัวเก่งเชื่อว่านี้มินวอลน่าจะบุกมาเก็บชัยเหนือชาตันได้นะครับเชียร์มินวอลไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ คืนนี้ขอโชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ